สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งครับวันนี้ กลับมาซ้ำที่เดิมนะ บ่อตกปลา JJ Fishing เนื่องจากว่าคราวที่แล้วมาเอาคันในนี่มา เอาคันลูมิดบิ๊กเกมมากับรอกสปิน วันนี้ก็คือแบบว่าอยากลองคันใหม่นะก็คือ Okuma Similan Pro กับรอก Poseidon 150มินินะ ผมไม่เคยตกไอ้นี่เลยนะ ผมไม่เคยตกรอก bait เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่จะตกรอก bait ก็เลยมาลองเพราะว่าที่นี่เขามีปลาใหญ่ นะไซส์แบบ กระโห้แบบ 4-5 โลอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็พอได้ลองแต่ถ้ามันไปแบบบ่ออื่นในบุรีรัมย์ส่วนใหญ่หาปลาใหญ่ยากนะ หาปลาใหญ่ยากส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกปลานิลอะไรอย่างเงี้ยปลานิลปลาตะเพียน เราก็อยากจะเล่นแบบไซส์แบบ big game เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาที่ไหนเราก็ต้องมาที่นี่นะที่ JJ Fishing อ่ะเดี๋ยวไปดูคันกันก่อนหน้าตาเป็นยังไง รอกก็เป็น Poseidon Mini 150เพราะว่าผมดูละที่ผมซื้อไซส์นี้เพราะว่าบ้านผมแถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีปลาตัวใหญ่ ซึ่งแค่150นี่ผมว่าแม่งเหลือเฟือแล้วแหละสำหรับแบบโซนแบบอีสานบุรีรัมย์บ้านผมนะ ถ้าจะใหญ่กว่านั้น มันก็คงจะต้องแบบเขาเรียกไปเล่นแบบตามบึงไงตามบึงตามที่ไปปลาบึกแบบ 40-50 โลอะไรเงี้ยไอตัวนี้แบบ 4-5 โลไงก็อยู่นะ คันก็เป็น Okuma Andaman Pro นะ weight ตัวนี้ยิ่งเถื่อนเลย นะ line weight ใช้ 50-100 ปอนด์คันน่าจะแข็งมากนะครับนะแล้วก็ ตัวที่เป็น Poseidon Mini นี่ผม ติดสายเอ็นไว้30 ปอนด์นะ เพราะว่า ถ้าอัดปลาเนี่ยไม่อยากให้มันขาดสงสารปลานะ ถ้ามันขาดแล้วแบบว่ามันเอ็นมันไปติดปากปลาเนี่ยผมว่ามัน ไม่ดีนะก็เลยแบบว่าเอาให้มันแบบว่าสายมันแข็งนิดนึงแต่จริงๆอ่ะ ใส่สายกับ30 ปอนด์กับรอกประมาณนี้ผมว่าถือว่า โอเคแล้วล่ะนะ สายก็เป็นไทลีนนะไทลีนบิ๊กเกม ใส่30 ปอนด์ก็เหลือแล้วแหละเพราะว่ามันด้วยรอกเนาะรอกตัวมันแบบว่า รอกตัวมันเล็กแล้วไปใส่สายใหญ่มากมันก็จุสายได้น้อยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวนี้เราก็ต้องมาตั้งเบรกกันก่อนใช่ไหม มันต้องมาตั้งเบรกกันก่อน ก็หาสูตรหาแนวตั้ง นะครับ เดี๋ยวลองดูเลย โอเคถ้าหนืดๆนี่ได้ละ โอเคเผื่อสู้ปลาประมาณนี้นะครับ ปะเดี๋ยวขอประกอบชุดใส่หน้าแล้วเดี๋ยวมาลองตกกันครับมาเรามาลงไม้แรกกัน ไม่เคยใช้เบสก็ต้องอย่างนี้แหละครับต้องฝึก ใช่ไหม <laughs> แต่เราไม่ได้โยนไกลอะเราโยนใกล้ๆ โยนใกล้ๆแถวนี้ก็ไม่ฟู่หรอกเนาะ ชิบหายแล้วฟู่แล้วนี่ เอาไม่เป็นไรไม้แรกเราว่ากันแค่นี้แหละเอาใกล้ๆก่อน นะครับ แม่งไม่เป็นเสียวอยู่ เดี๋ยวแบบคันกระลอกแม่งลงน้ำงานเข้าเลย นี่ซื้อตัวลองมาด้วยนะ ลองดูว่าเป็นยังไง ฮึบ อ่ะ หรือจะตีใหม่ดีวะตีใหม่ดีกว่า แบบนี้ไม่ชัวร์ แบบนี้ไม่ชัวร์ตีใหม่ดีกว่า ตีใหม่ดีกว่าเพื่อความชัวร์ โอเค เกือบฟู่ ก็ไม่เคยตีก็ต้องตีนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ นะ ปลาก็ตอดแล้วแต่ไม่รู้ปลาอะไรตอด ลากไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว ลากไปแล้ว พร้อมสู้กับ monster ใต้น้ำลมแรงกว่านี้นะลมมันพัดทุ่น จากทางด้านนู้นมาทางด้านนี้ มันก็จะวิ่งเข้าหาฝั่งนะครับนะ แต่เรื่องนั้นก็ต้องลองดู ก็ต้องดึงไว้บ้าง นะ ไปแล้วครับ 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 Okuma Andaman Pro ติดหญ้าแล้วกู ติดหญ้าแล้ว ติดหญ้า ไหนนะครับ ติดหญ้าแล้ว หนีไม่พ้น Okuma Andaman Pro โอ้โห red tail เว้ย red tail red tail ตัวเบ้อเร่อเลย red tail เว้ย โอ้โห มาแล้ว นี่ไง โอ้ครั้งแรกเลยเฮ้ย ติดหญ้าแล้วนี่ ติดหญ้าแล้ว ตัวปลาเลย ไปแล้วครับ ติดหญ้าแล้ว หนีไม่พ้น Okuma Andaman Pro โอ้โห red tail เว้ย red tail red tail ตัวเบ้อเร่อเลย red tail เว้ย โอ้โห มาแล้ว นี่ไง โอ้ครั้งแรกเลยเฮ้ย โอ้โห โอ้ red tail red tail red tail โอ้โหโอ้โหโอ้โห red tail เว้ย เอาออกอ่ะ เดี๋ยว red tail คนเดียวแม่งตักยากเว้ย โอ้ย จะตักยังไงล่ะทีนี้ โอ้โห ช้อนหัวไม่เข้าเลยเว้ย เดี๋ยวนะ ตัวแม่งใหญ่กว่าสวิงอีก เมื่อยเลยเว้ย โอ้ โห เบ้อเร่อเลย นี่เว้ย อู้ อู้ เป็นครั้งแรกที่ตก red tail ได้เว้ย จับยังไงล่ะทีนี้ แม่งน่ากลัวว่ะ เห็นไหม โอ้ red tail เว้ย จับยังไงอ่ะ แม่งเป็นปะหนังอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวแม่งสะบัด แม่งมีเงี้ยง ว้า โคตรได้เลยเอาไป โคตรใหญ่เลยสุดยอดมาก ตัวเดียวแม่งเล่นเอาเหนื่อยเลย red tail ไม่รู้กี่กิโลไซส์ประมาณขนาดนี้ น่าจะเป็น10ได้นะ โอ้เล่นเอาเหนื่อยเลย แล้วแม่งช้อนแทบจะไม่เข้าสวิงด้วยเพราะอะไรเพราะตัวแม่งใหญ่เลย โอ้นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ตก red tail ได้ นะ โอ้แม่งตัวแม่งเบ้อเร่อเลยเยี่ยมเลยครับโอ้ แค่นี้เจอ red tail เมื่อกี้นี่หมูหมูเลยคันนี่แบบดีนะเวลามันแข็งอ่ะ มันสามารถที่จะ control ปลาได้เว้ยนะแต่ว่าตัวที่เป็น โพไซดอนมินิก็เอาอยู่นะเพียงแต่เมื่อกี้ผมปรับเบรกแบบไอ้นี่ไปหน่อยนึง ผมปรับเบรกน้อยไปหน่อยนึงนะครับนะมันก็เลยแบบว่าปลามันเลยยังดึงออกได้นะครับนะ เนี่ยมันแบบนะอย่างว่าแหละเดี๋ยวถ้าค่อยมาตั้ง preset เบรกใหม่ นะเพราะผมรู้สึกว่ามันมากไปหน่อยนึงนะเวลามันเจอปลาไอ้น้อยไปหน่อยนึงพอมันเจอปลาอัดปั๊บมันวิ่งออกเลย มันสู้ไม่ได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาตีไม้สองกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็ที่นี่ก็ไม่มีอะไรครับผมที่นี่ก็แค่นี่ครับ ใส่แบบไม่ต้องลึกมากนะ ใส่ประมาณสัก50เซนถึงเมตรหนึ่งบวกลบนะหมายถึงตัวที่เป็นหน้าดินนะ ความลึกของตัวที่เป็นนี่ ความลึกของตัวที่เป็น stopper นะครับตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว stopper นะ ไม่รู้หายเข้าไปอยู่ตรงไหนละเดี๋ยวผมหา stopper ก่อนโอเคครับเอาแล้วชิดฝั่ง พอทุ่นมันหมุนลอยมาชิดฝั่งปั๊บ ทางด้านนี้นะ ปลาแม่งตอดเลยอยู่ตรงกลางเมื่อกี้ผมตีไปไม่มีเว้ยกินอยู่แถวๆริมทางด้านนี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปผมต้องตีทางนู้นแล้วก็ค่อยๆให้มันลอยมาปุ๊บ พอลอยมาเสร็จปุ๊บมันจะเข้าฝั่งตรงด้านนี้ แล้วก็ปลามันก็ตอดแต่ว่าแม่งต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวแม่งลอยไปติดพวกท่อพวกอะไรพวกนี้นะเมื่อกี้มันมุดเข้าหญ้าเว้ย Redtail แม่งมุดเข้าหญ้าดีแต่งัดแม่งออกมาได้ไม่งั้นก็โหเหมาหญ้าขึ้นมาทั้งหมดอะนะเอาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เป็นปลาอะไรงวดนี้ ตอดละปึ๊ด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  กลิ่นขนมปังวันนี้มันจะเหม็นๆนิดนึง นะเพราะว่ามันหมักมานะมันหมักมาหลายวันแล้วนะ หมักมาหลายวันแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเหม็นๆแบบฉุนๆเลยแหละนะ ไม่รู้เลยมันกลิ่นมันเป็นประมาณนี้มันจะได้ปลาอะไรนะ Redtail ไม่ชอบกินเลยเน่าๆวะ เพราะฉะนั้นจะต้องลองดูนะครับ นู่นเจ้าของบ่อเป็นชาวต่างชาตินั่งตกตั้งแต่เช้าอีกแล้ว นะครับ แกชอบตกปลามากเลยผมมาทีไรก็เห็นแกตกปลาทุกที นั่งตกแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับนะ มีบ่อเป็นของตัวเองก็อัดปลาไปเลยเมื่อกี้แกได้ยี่สกเทศตัวหนึ่ง นะได้ยี่สกเทศตัวหนึ่งไซส์ประมาณขนาดนี้ ลงปุ๊บกินคามือเลย กินคามือเลยตัวนี้ ปลาอะไรยังไม่รู้เลย Redtail อีกแล้ววะนี่ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ เกาโห่เว้ยเฮ้ย โอ้นึกว่า Redtail เกาโห่เกาโห่ อึ๊บ โอเค ตัวไม่ใหญ่มากครับเกาโห่ อึ๊บ โอเค นึกว่าตัวใหญ่ นะครับไม่รู้ไปเกี่ยวตรงไหนซ้ำ เหมือนเกี่ยวหางหรือเกี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อหลุดละ โอเค ตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะ น่าจะไซส์อยู่ราวๆประมาณสักกี่โลตัวนี้ ไซส์ประมาณกี่โลครับ ไปเราปล่อยลงไปคืน วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ JJ Fishing Park บุรีรัมย์ก็ถือว่า คราวที่แล้วที่มาได้กระโห้นะก็ถือว่าโอเค ประสบความสำเร็จนะครับ มาวันนี้นะไม้แรกตีโครมลงไปได้เลย ได้ Redtail ตัวเบ้อเร่อเลยนะผมไม่รู้กี่โลจากที่ดูน่าจะไม่อย่างน้อยๆก็ต้องประมาณ 6-7 โลขึ้นได้นะครับนะแล้วก็ได้มาทดสอบตัวที่เป็นคันในตัวที่เป็น Andaman Pro นะ แต่รอกบอกว่ามันมีปัญหานิดหน่อยว่ารอกมีปัญหาตรง อันนี้ <coughs> ปรับ preset ตั้งเบรกเนี่ย ตรงปุ่มตรงเนี้ย ปรับไปปรับมาแม่งคลายออกมาตั้งเยอะเลยแล้วมันก็ดูดิมันอย่างเงี้ยมันไม่ตึงมันไม่หนืดนะสำหรับตัวที่เป็นโพไซดอนพอเวลาเราปรับเบรกปั๊บมันกลายเป็นว่า เบรกที่เราตั้งอ่ะมันไหลนะ มันก็ต้องตั้งใหม่เรื่อยๆนะไม่งั้นมันก็พลาดมันหลวมไม่รู้มันผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวผมจะลองไปถอดดูวันนี้นะ สำหรับตัวที่เป็นโพไซดอนมินินะ มันก็ถือว่ามันก็ถามว่าอัดปลาได้ไหมเบรกโอเคนะไม่มีปัญหาอะไรตั้งหน่วงดีไหมดีนะแต่ที่มีปัญหาก็คือไอ้ตัว preset เบรกเนี่ยตัวตั้งเบรกตัวนี้นะ บางทีใช้ไปแม่งคลายออกนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เวลาแบบพอตกพอตีเหยื่อลงไปเสร็จปุ๊บต้องมานั่งเช็คตลอดทุกครั้งเลยว่าเอ้ยแม่ง มันคลายหรือเปล่าถ้ามันคลายบางทีแม่งวัดเสร็จปั๊บปรากฏว่าติดปลาแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวเบรกมันตั้งไม่ได้ระดับมันอีกงานเข้าเลยนะ โอ้ระหว่างอัดปลาอยู่ก็ต้องมานั่งตั้งเบรกด้วยผมว่ามันจะยากนะครับนะก็วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ถือว่าคัน Andaman Pro นี่ผ่านอยู่แล้วแหละนะเพราะว่าปลาตัวไม่ได้ใหญ่มากรอกก็ถือว่าโอเคนะในราคาแบบไม่ได้แพงมากก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับถึงแม้จะตัวเล็กอัดปลาตัวขนาด Redtail ขนาดนี้ได้ก็ถือว่าโอเคเบรกอยู่เบรกเนียนดีครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปละแล้วเดี๋ยวผมจะมาแก้มือใหม่คราวหน้านะอ๋อลืมบอก ที่นี่มันไม่กินขนมปังเว้ย มันกินลำ นะทำไมถึงว่างั้นเพราะตอนแรกผมผสมเนี่ย เปอร์เซ็นต์เขาเรียกนะเปอร์เซ็นต์ที่เป็นลำเยอะกว่าขนมปัง ปลาแม่งกินดีนะทีเนี้ยผมก็เลยลองเอาขนมปังที่เหลือผสมลงไปกับลำปรากฏว่าขนมปังแม่งเยอะกว่าลำ พอใส่ลงไปเสร็จปุ๊บปลาแม่งไม่กินเลยไม่ตอดด้วยนะเพราะฉะนั้นผมรู้ละนะ แต่ว่าคราวที่แล้วที่ผมมาเนี่ยผมจะเน้นลำเป็นหลักนะผสมมาขนมปังหน่อยนึงนะเพราะฉะนั้นก็โอเคสำหรับใครจะมาบ่อนี้ก็ลำนะลำเท่านั้นนะครับนะกินดี นะครับโอเคหอมๆนิดนึงนะกินแบบหอมๆนิดนึงซื้อสำเร็จก็ได้ที่เป็นลำป่นที่ผสมมาแล้วเป็นพวกสูตรพวกไฮเกรดอะไรพวกนี้นะกินดีนะครับนะส่วนถ้าเป็นขนมปังผสมไม่ work นะครับนะ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันเผื่อใครจะมานะครับ JJ Fishing Park บุรีรัมย์แสลงพันธุ์ไปแล้วครับสวัสดีครับโอ้โหสุดยอดเลย